ผมกำลังจะนำเสนอวิธีการสร้างเอกลักษณ์ให้กับเว็บไซต์นะครับ โดยการใส่ Fav Icon เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ ยังไม่มี Fav Icon นะครับ ส่วนรูปนี้ครับเป็นมีเว็บมี Fav Icon เรียบร้อยแล้วครับ เห็นว่าเว็บดังๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมี Fav Icon เป็นของตัวเองนะครับ อย่างเช่นนี่ครับ Facebook ก็จะมีนี่ครับ Google ก็จะมีเหมือนกันครับ GetResponse ก็จะมีเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นรูปกล่องอีเมล ส่วนนี้ก็ คุ้นๆนะครับเนี่ยก็มีเหมือนกันครับ rukkonyimfanclub.com นั่นเองครับ โอเคครับ เริ่มแรกเลยครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ เว็บ tools.dynamicdrive.com/favicon นะครับ จากนั้นให้ทำการ เลือกไฟล์ที่มีขนาดไม่เกิน150 กิโลไบต์นะครับ ในที่นี้ผมจะเอา รูปนี้กันนะครับ ขนาดอยู่ที่ 8 กิโลไบต์โอเค คลิก drag และ drop วางที่ ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นกด create icon ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด Fav Icon นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับมาแล้วครับ ทางเว็บนี้นะครับเขาแนะนำว่าให้เราทำการอัปโหลด ไฟล์ fav.icon เนี่ยไปที่ host ของเรานะครับ ให้ทำการเปิดโปรแกรม FileZilla ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ public_html ครับ ทีนี้ก็เลือกทางก็เลือกเว็บไซต์ที่จะทำการใส่ Fav Icon นะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเป็นเว็บไซต์ elegant1.rakkonyimfanclub.com นะครับ ก็เลือก elegant 1การ copy ที่อยู่ไฟล์ ครับเอาวาง นี่ครับไฟล์ Fav Icon ให้ทำการคลิก ที่ favicon.ico เนี่ยครับค้างไว้แล้วก็ลากมาวางในส่วนตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ไฟล์และโฟลเดอร์ที่อยู่บน host ของเราทั้งหมดนะครับ นี่ครับ favicon.ico ถูกนำมา วางบน host ที่เว็บไซต์ elegant1.rukkonyimfanclub.com เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไป ก็ให้ insert ให้ใส่โค้ดก่อนปิด head บนเพจนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูวิธีการครับ ไม่ยากครับ ให้ทำการ copy โค้ดนี้ไปก่อน copy ให้เข้าที่ dashboard Appearance นะครับ แล้วกดเลือกทีมครับ Editor ครับ หาไฟล์ header.php นะครับ ง่ายๆครับ ให้กด Ctrl F นะครับ ทีนี้อะไรเนี่ย วางก่อน header sim slash head นะครับ นั้นก็นำมาวางในส่วนตรงนี้ครับ คลิกขวาแล้วกด paste ครับ นั้นกดอัปเดตครับ นี่ครับจะเห็นว่า ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับเว็บเราแล้วนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ